สวัสดีครับ ผมเฟนจาก He-Ro Reptile นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาตัดไข่งูกันนะครับ อันนี้เป็นข้อที่2ของผมแล้วนะครับ ข้อแรกเนี่ยเผอิญตัดไปก่อนแล้วนะครับ ออกมาแล้วอยู่นี่นะครับ ให้ดูข้อแรกก่อนคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นข้อแรกนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูอีกทีนึงว่าได้อะไรบ้างนะครับข้อนี้ ตัดอันนี้อันแรกอันนี้เสร็จก่อน โอเค ข้อนี้นะครับ ตัวแม่เขาจะเป็นโมนะครับ แล้วก็พ่อใส่สองพ่อ พ่อแรกเป็น GI นะครับ พ่อที่2เป็น Butter Pastel Het Ultra Male นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้อะไร เป้าหมายของผมคือได้งูขาวและงูดำในคอกเดียวกันนะครับ นี่คือเป้าหมายของผมนะ ก่อนเริ่มตัดนะครับ เราก็ต้องล้างอุปกรณ์ก่อนนะครับกรรไกรนะครับ ก็ล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะนี่ก่อนตัดทิชชู่เช็ดซะ นี่นะครับเป็นตัวคีบเนาะ ล้างไป แสบนะฮะ เป็นแผลที่นิ้วโดนแอลกอฮอล์เอง โอเค มา เราจะมาเริ่มกันเลย ขอทิชชู่อีกผืนนึงก็ได้ อันนี้ใช้แอลกอฮอล์ไปแล้ว ไหนมา เอาแบบไหนก่อนดี
มานี่มานี่
อันนี้เลยนะ
มานี่มานี่
นี่ครับ เราก็ต้องบีบขึ้นมาก่อนเนาะ ชึบ โอเค ย้ำดูพอนะครับ เฮ้ย ขาวครับ แต่ไม่รู้ว่าขาวทองหรือเปล่าครับ เพราะว่าบอกตรงว่าข้อที่แล้วผมเจอเคสนี้มาแล้วครับ เปิดมาขาวนะฮะ สรุปไม่ใช่ขาวครับ แต่ว่า ถอยหน่อย
มีขออีกหน่อยนะ
ถอยหน่อยหน่อย มองไม่เห็น มองไม่เห็น หนึ่ง สอง สาม ฮึบ เบลครับ เบลแน่นอน คิดว่าชัวร์
ใช่เหรอ
เบลแน่นอน อ่ะ
ใช่เหรอ
ให้กล้องดู เบลปะล่ะ เบลปะ เห็นปะ ไม่เป็นไร ดูไปคร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวมาอัปเดตกันทีตอนออกใหม่แล้วนะครับ เบลแน่นอน มาแล้วนะครับ งูขาว
ไฟมันขอไฟ
มองไม่เห็นอ่ะ นี่ก็ได้ แฝดนี่ก็ได้
นี่นี่นี่
เนี่ย
ไฟเหลืองไฟเหลือง อ่าเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ
ขาวขาวขาว
เห็นปะเบลแน่นอนครับอันนี้เบลแน่นอนเลย 100%
ใช่เหรอ
แน่นอนแน่นอนแล้ว
ตอนนั้นก็ตัดขาวนะ
บอกว่าแน่นอนดิมันขาวทั้งตัวเลยอะ
<laughs>
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ นะครับตัวแรกมาครับเบลนะฮะ มาใบที่สองสลับกันไหมหรือไง
ตัดก่อนเลยตัดเลย
โอเค ข้อนี้มี7ใบนะครับลืมบอก อ่ะโอเค ขาวมาแล้วนะครับผมบอกผมขอดำนะฮะดำต้องมา ดำมาลูกพ่อ
ดำมาเป็นลายเลย
ไม่เอาดำงั้นดิ
<laughs> ยาวๆเลยยาวๆดูทีเดียว
ปั๊บโหลายมาเต็มเลยครับ ใบนี้ ใบนี้คิดว่าได้ butter นะครับคิดว่าน่าจะเป็น butter นะ เห็นปะเห็นไหม เห็นไหม มันเป็นไข่อยู่มันเห็นปะเห็นปะเห็นลายปะ เห็นปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
น่าจะเป็น butter นะครับตัวนี้แสดงว่า ตอนนี้นะครับติดพ่อ butter pastel อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลุ้นกันว่าจะติด2พ่อไหมนะครับตอนนี้ติดพ่อ butter pas อยู่ดึงนี่ออกหน่อยนะ ลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะติด2พ่อหรือเปล่านะครับ ตอนนี้พ่อ butter pas มานะ2ใบ เอาไหมตัดไหม
แกะแกะ
แกะก่อน
แกะ
เอาใบไหนเอาใบไหน อยากได้ใบไหน เดี๋ยวเขาก็แกะนะครับมันติดกันอยู่
เนี่ยพอไข่อายุครบมันก็จะแกะง่ายนะคะ
ใช่ นี่ครับเห็นปะง่ายเลย ลื่นปืด โอเค มาสลับเกาะสลับคนถ่ายคนตัดกันบ้างนะครับ ตัดขาวไปแล้วนะครับ1ใบนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า น้ำจะตัดได้อะไรนะครับ
ตัดละ
เลือกเลย
เรียกเลยเรียกแล้วเนี่ย
มาเลยมา
ทำงานหน่อยลูกรัก
เฮ้ยขาวมาแล้วอะ
<laughs> อย่าจ้องเยอะตื่นเต้น
ให้เจ้าตัวดูก่อนให้เจ้าตัวดูก่อน
อยู่นี่แล้วกัน ไลน์มา
ได้มาเหรอไหน อะไรอ่ะ เอ้ยลายโมจีโมเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
โม
โม
สายครับติดแม่มาแล้วหนึ่งใบ ตกใจนึกว่าจีโมตอนแรกเห็นแต่หลัง ใช่ไหมโมเนาะ ไหมครับเห็นไหมเดี๋ยวผมลองกล้องก่อน
โม โมน่าจะโมนะ
โมนะครับเป็นโมเป็นโมเป็นโม แล้วอยู่โมเป็นต้องเป็นตัวเมียนะต้องเป็นตัวเมียนะครับโมเมียตอนนี้ทุกคนตามหากันอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ไม่น่าเกลียดนะครับ ตัวนี้ไข่เต่งๆหน่อยตัวนี้
คนลุกเลย ได้อยู่แกได้อยู่
จะได้โมมาลูกจะได้โมมา จีโมมาจีโมมา
สาธุ
เราไม่ต้องการจีโมทุกใบไม่ต้องการเบลทุกใบนะครับเราต้องการแค่จีโมกับเบลอยู่ในคอกเดียวกันนะครับ
ขออย่างละหนึ่ง
อันนี้คือเป้าหมายของเราในการที่จะใส่สองข้อนี้นะครับ โอเคมา
เฮ้ยละดำว่ะ
ดำมานะครับ
เฮ้ยดำเฮ้ย
แต่ว่า
เฮ้ย เฮ้ย
โมปะโมครับยังเป็นโมอยู่นะครับ
มันจะโมอยู่นะ
ยังเป็นโมอยู่นะโมเห็นลายเอ้ยแต่ว่า
ใช่เหรอ
โม เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งค่อยมาดูอีกทีหนึ่งไม่เป็นไร ถือว่าได้น่าจะได้โมแหละน่าจะได้โมแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า เพราะเส้นหลังมันหนามากไม่รู้จะเป็นจีโมที่มีลายข้างตัวหรือเปล่า
ขออีกใบหนึ่งนะ
ได้เลยเอาเลย ไม่รู้จะเป็นจีโมที่มีลายข้างตัวหรือเปล่าเมื่อกี้เพราะว่าเส้นหลังมันหนาอยู่ ค่อยมาดูอีกทีนึง ลุ้นครับลุ้นกันหมดนะฮะตอนนี้
โอ้ปิดเลย
ทำไม normal เหรอ
<laughs> ปิดเลย
ได้อะไรครับได้อะไรได้อะไรได้อะไร ได้เป็น หมอนกล้องพาสเซลครับ คิวพาสเซล
ปิดเลย
น่าจะพาสเซลมาสลับกันบ้าง
เศร้าอ่ะ ทำไมมือไม่ดีเลย
พาสเซล พาสเซลไม่แน่ใบนั้นเดี๋ยวมาดูใบ
ส่งต่อกล้องส่งต่อกล้อง
สลับกันนะฮะ ทีมงานมีสองคนก็สลับกันตัดนะครับ มาสองใบสุดท้ายนะฮะ แต่ว่าไข่ยุบมากนะเพราะว่าไข่ขาวแม่กระเฉาะเลย ยุบแบบยุบมากเลย โอเคมา 1 2 3ฮึบ โอ้โหหนักเลย มาน่าจะเป็นหนักกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ คิดว่าตัวนี้ ไม่พ้นพาสเทลเหมือนกันนะฮะตัวนี้ พาสเทลแน่นอนแล้วล่ะเห็นไหม
อืม
พาสเทลแน่นอนแล้วไม่ต้องลุ้นเลย โอ้ยพาสเทลมาทีโมไม่มาสักใบเหรอ
เดี๋ยวไหนโมมันห้องนี้มันเกี่ยวกันบ่อยไม่ใช่เหรอ
จริงๆคอกนี้นะครับ พ่อบัตเตอร์พาสเทลอ่ะเกี่ยวไม่กี่ครั้งเองนะเกี่ยว GSI มากกว่านะแต่ดัน ดวงติด พ่อบัตเตอร์พาสซะเยอะเลย ทั้งหมดเลย <laughs> เยอะ มาซะครบเลย สุดท้ายแล้วอึ๊บมา
เศร้าอ่ะ
จีโมมาลูกจีโมมา โอเค ปึ๊บ จีโมไม่มานะครับแต่ว่าเป็นเบลมาแทนนะครับ
เราก็ไปเอาส่ง
แสดงว่าติดคอกเนี่ยแน่นอนแล้วล่ะเห็นหน้าเลยเห็นปะเห็นปะ เห็นไหม เห็นไหมครับ
อืม
เบลแน่นอน เบล 100% เห็นไหม
โอ้มาแล้วขาว
เบลแน่นอนเห็นหน้าแล้วนะครับแสดงว่า ผลประกอบการคอกนี้นะครับน่าจะเป็นเบล2ใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง เนาะก็คือ ตัวนี้นะครับ เป็น เบลแน่นอนนะครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้คิด ยังไงคิดไหน
ๆคลิปมองไม่เห็นไง
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะอันนี้เป็น บัตเตอร์นะครับคิดว่า แล้วก็อันนี้เป็น ตัวนี้เป็นโมนะครับเป็นโม ตัวนี้เป็น อันเนี้ยเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยดู แล้วก็เหมือนเดิมอันนี้เป็นพาสเทลนะครับ นี่อะไรนะ พาสเทลอันนี้อะไรอะลืมละ
หันอีกด้านหนึ่งค่ะ หันมาหาตัว
พาสเทล แล้วก็อันนี้เป็นเบลนะครับโอเค ก็เดี๋ยว เราค่อยมาดูนี้ต่อเดี๋ยวเรามาดูข้อที่แล้วกันก่อนแล้วกันตัดเสร็จแล้วงั้นช่างมันเถอะ ข้อที่แล้วอันนี้ปรากฏผลประกอบการข้อที่แล้วนะครับ7ใบเหมือนกัน รอบที่แล้วได้ยังดีนะไม่ได้ normal รอบเนี้ยนี่ normal นะครับ1นะครับ พ่อแม่เหมือนกันนะครับแม่โมพ่อบัตเตอร์กับพ่อเจไอนะครับ มอน1 2นะครับพาสเทล1โม1นะครับ โม2นะครับโม2แล้วก็ นี่นะครับได้เจไดโมมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เบลมาอีกตัวหนึ่งนะข้อนี้ประสบผลสำเร็จนะครับเพราะว่านี่ได้เบลด้วยแต่ว่าตัวน้องตัวนี้ตัวเล็กนะครับเลยแยกเลี้ยงออกมาแยกออกมานะ
รอแร่มากตอนแรก
ใช่น้องเกิดมาจากไข่เป็นจุกนะครับเป็นจุกนมเนาะ ประมาณนี้นะครับก็ ยังไงเดี๋ยวฮะออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะขอบคุณมากครับ อ่านแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับหลังจากวันที่ตัดไข่วันแรกนะก็ประมาณ2วันนะ
2 วัน
2วันนะครับก็อ่านดูนี้ก่อน ออกขึ้นมาดูกันเห็นไหมครับว่าจะมีฟองฟอดขึ้นมาเห็นไหมครับอันนี้แปลว่าน้องเริ่มหายใจด้วยปอดเองนะครับแล้วก็เจาะโผล่หัวออกมาหมดแล้วเห็นไหมหลายตัวที่โผล่หัวมานะครับ พอเริ่มโผล่มาเนี่ยเราก็สามารถที่จะตัดเพิ่มได้นะครับเพื่อให้ดู morph ได้หรือจริงๆก็เพื่อให้น้องออกมาง่ายขึ้นนะครับ เอาอะไรก่อนเอาแบบ พื้นๆก่อนแล้วกันไม่พื้นหรอก นี่มารอบที่แล้วตัวนี้เราเดาก็ว่าเป็น butter นะครับที่ดูกันไปตอนแรกนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเดาถูกไหมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น butter แหละผมไม่น่าจะมีพาสเทลดูแหละ เพราะว่าถ้ามีพาสเทลหัวน่าจะขาวกว่านี้ ครับเป็น butter นะแต่ลายแปลกมันเว้ยโอเค ก็เป็น butter 50% possible het ultra male นะครับตัวนี้ ตัวแรกนะ ตัวต่อไปไล่กันล่างขึ้นบนไปเลยนี่ก็ฟองฟอดแล้วจริงๆฟองนี้ควักได้แล้วนะเนี่ยแต่อย่าเลยให้น้องออกเองแล้วกัน เพราะเนี่ยฟอดแล้วอ่ะจริงๆฟอดแล้วออกได้แล้วเนี่ย หามุมกัน
ดึง
โอเค อ่ะมัน ตัวนี้ไม่ต้องสืบแล้วพาสเทลแน่นอน 100% ไม่ต้องลุ้นเลย พาสเทลแน่นอนครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นพาสเทล 50% possible het ultra male เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวพ่อเขาเป็น butter pastel het ultra male เนาะ โอเค มา ตัวนี้ผมไม่อยากตัดเยอะนะ เพราะว่าเขายังไม่ค่อยอันนี้ ตัดแค่นี้พอ เหมือนกันครับ พาสเทล 50% possible het ultra male เหมือนกันเลย ตัวเติมพาสเทลที่สีสว่างดีเนาะ โอเค นี้เราตัดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่ฟองแสดงว่าเขายังไม่พร้อมนะครับ มา เปลี่ยนทิชชู่ใหม่ ชู่แม่งเน่าแล้ว ทิชชู่หมดด้วยไปเลยไหม ตัดไหม นี่นะครับ โผล่หัวมาแล้ว ถ้าน้องหนู นะ น้องหนูโผล่มาแล้ว เฮ้ยสวัสดีลูก เข้าไปก่อน พยายามดึงเปลือกไข่ขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้ไปตัดโดนเขานะ
แล้วก็เอากรรไกรชิดขอบไข่ด้านในไว้ใช่
ใช่การชิดขอบ ด้านบน สังเกตว่ากายจะเป็นแบบปลายโค้งบนนะ มันจะไม่โดนขอบเขานะครับ ไม่โดนตัวเขานั่นเอง พาสไม่ใช่พาสเทล โมฮาวีแน่นอน
โมปะ
ตัดเยื่อมาก่อน โอเค ปึ๊บ นี่นะครับ เป็น โมฮาวีเหมือนกัน 50% possible het ultra male นะครับ น่าจะได้ยิน น่าจะ ไม่น่าติด GI แน่นอน นี่น่าจะมาของพ่อหมดเลย ก็ลุ้นมาน่าจะมี het ultra male ด้วย ลุ้นตัวเมียนะฮะตัวนี้ จริงๆอันนี้เปิดได้อีกนะเนี่ย แต่ว่าพอแล้วนะ
เต้าขาวเต้าขาว
เดี๋ยวเราหาไว้ที่ไว้สุดท้าย โอ้ตัวนี้จริงๆออกได้แล้วเนี่ย เอ๊ะ จะไปชนกันไกลทำไมหรอ ตัวนี้เป็น
โม โมพาร์ท
โมครับโมแน่นอน หัวน้องหายไปแล้ว
หัวหลุดไปแล้วอะ <laughs>
คิดว่าเป็นโมพาร์ทนะครับ เพราะว่าสังเกตว่าสีจะ ยังดูไข่แดงไม่เสร็จ เห็นแล้วล่ะว่ายังดูไม่เสร็จลูกไม่ต้องโชว์ออกมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใช่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โมพาร์ทครับตัวนี้ เพราะเมื่อกี้เห็นหัวน้องแล้วล่ะว่า หัวน้องสีขาวเลย สังเกตดูก็ได้ครับ 2 ตัวนี้สีตัวนี้จะค่อนข้างอ่อนกว่า แต่ยังดูที่หัวเป็นหลักอ่ะ อันนี้คือไข่แดงแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะ สมมติว่าใครตัดแล้วเจอไข่แดงอย่างนี้อยู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งมายุ่งกับเขาเยอะนะครับ ก็ปล่อยเขาไปก่อนเนาะ เนี่ยหัวผมมาแล้ว เห็นไหมหัวขาว แปลว่ามีพาสเทล เห็นไหมน่าจะเห็นแหละ มา ตัวเสนอหน้าไว้ที่หลังสุดแล้วกัน
น้องดูยังไม่ออกเลย
ใช่ ตัวนี้ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่จริงมันมีฟองแล้วนะ อันนี้ก็นั่นแหละครับ เบล เป็น บัตเตอร์โมนะครับ 50% possible het ultra male ขาวจัง โอเค มา เหนื่อยหน้ามาดีนัก สวัสดีเจ้าหนู เนี่ยสังเกตว่าพวกเบลที่มีโมอ่ะ เห็นไหม เห็นปะ
เห็นข้างตา
ข้างตาจะเห็นลายชัดมาก ส่วนใหญ่นะครับ เบลที่เกิดจาก พ่อหรือแม่ที่มียีนโมนะครับ ก็คือเบลที่ติดโมนั่นเองอ่ะ ข้างตาเขาจะเห็นลายชัดมากเลย เช่นเจ้าหนูนี้เป็นต้น แลบลิ้นใส่ซะด้วย
ตัดเป็นปากฉลามเลยเธอ
มันเอาหัวมาโผล่มาเสียวโดนหน้ามัน นี่นะครับ เป็นเบลนะครับ 50% possible het ultra male นะครับ ว้าว น่ารัก
คอกนี้ดูแข็งแรงนะ
ใช่ แต่กำลังงงว่าทำไมหัวมันมีลายด้วยเหรอ หรือเพราะว่ามันยังออกมาไม่ครบ มันเป็นอย่างนั้นแหละ ว่าไงลูก มีพาราดอกให้พี่ไหมให้พ่อไหมลูก โอเคครับก็นี่นะครับผลประกอบการเราชัดเจนกันแล้วนะครับตอนนี้ บัตเตอร์1ตัวพาสเทล2ตัวโมเดี่ยวๆ1นะครับก็น้องโมพาร์ทนะครับ1ตัวเบล2ตัวนะครับ เดี๋ยว เนี่ยพวกตัวไหนที่มันโผล่หัวออกมาแล้วมีฟองๆเนี่ยเดี๋ยวน่าจะพร้อมออกนะครับตัวอื่นก็ยังปล่อยให้เขาอยู่ในไข่กันไปก่อนนะ ใช่แล้วเดี๋ยวพอ น้องออกมาแล้วเดี๋ยวก็ติดตามกันได้หน้า IG หรือหน้าเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะโพสต์ลงหน้าเพจหรือหน้า IG ได้เลย สำหรับใครรองูขาวหรือว่ารอโมเมียอะไรพาสเทลเมียบัตเตอร์เมียก็มาลุ้นพร้อมกันนะครับก็จะได้ไม่ได้นะฮะ ครับผมนี่ก็ขอบคุณมากครับ ครับ